สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วน้ำเงินชมพู โรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมครับ
กองพันวังน้ำเย็นได้เห็นความสำคัญและประโยชน์จากการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร โดยจะเห็นได้จากจำนวนของนักเรียนชายมัธยมปลายได้สมัครใจเข้าเรียนเป็นนักศึกษาวิชาทหารมากกว่าร้อยละเก้าสิบในทุกปี และยังได้บรรจุการเรียนรอดอเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมหลักมีชั่วโมงเรียนหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีการฝึกทบทวนระเบียบวินัยให้กับนักศึกษาวิชาทหารภายในสถานศึกษาอยู่เป็นประจำ ทั้งในช่วงพักกลางวันและหลังเลิกเรียน ซึ่งกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียนก็จะมีการส่งเสริมให้นักศึกษาวิชาทหารเป็นแกนนำในการทำกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ มีการให้ความสำคัญกับครูอาจารย์ที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร โดยมีคำสั่งแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ในการควบคุมดูแลนักศึกษาวิชาทหาร และพัฒนาขีดความสามารถการฝึกสอนให้กับผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร โดยการส่งผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเพื่อเข้ารับการฝึกทบทวนที่หน่วยฝึกเป็นประจำทุกปี นอกจากนี้ยังได้ร่วมกับหน่วยฝึกพัฒนาสื่อการเรียนและเครื่องช่วยฝึก โดยการนำเอาความรู้ในการทำจรวดขวดน้ำมาพัฒนาเป็นนวัตกรรมคือ อาร์ พี จี และเมื่อใดที่หน่วยฝึกร้องขอความร่วมมือก็จะให้การสนับสนุนทุกครั้ง หรือแม้แต่คืนความสุขให้กับประชาชน ก็จะเข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้งด้วยความเต็มใจนักศึกษาวิชาทหารของกองพันวังน้ำเย็นจะถูกฝึกให้มีการแต่งกายที่ถูกต้องตามระเบียบและให้เกียรติเครื่องแบบฝึกอย่างเข้มงวดเสมอ มีการประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัย เชื่อฟังคำสั่งครูฝึกและผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ให้ความสำคัญกับการฝึกวิชาทหาร ไม่หลีกเลี่ยงการฝึกและเข้าร่วมกิจกรรมตามที่หน่วยฝึกขอความร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมพิธีเปิดการฝึก พิธีไหว้ครู หรือแม้แต่กิจกรรมรดจิตอาสากกต.ในการรณรงค์การลงประชามติการร่างรัฐธรรมนูญ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารได้มีการควบคุมดูแลนักศึกษาวิชาทหารอย่างใกล้ชิด ประพฤติตัวเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักศึกษาวิชาทหาร ตลอดจนมีลักษณะผู้นำและขีดความสามารถในการฝึกและปกครองนักศึกษาวิชาทหาร นอกจากนี้ยังมีการประสานงานกับหน่วยฝึก ตลอดห้วงการศึกษา พร้อมทั้งให้การสนับสนุนกิจกรรมที่หน่วยฝึกขอความร่วมมือมาโดยตลอด ผู้บริหารสถานศึกษาได้ให้การสนับสนุนในการจัดตั้งองค์กรนักศึกษาวิชาทหารในสถานศึกษาโดยให้มีสำนักงานในสถานศึกษา มีการจัดการปกครองตามสายการบังคับบัญชาแบบทหารอย่างชัดเจน ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร และผู้ช่วยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร ต่างมีส่วนร่วมในการจัดองค์กรนักศึกษาวิชาทหารให้สมบูรณ์ ได้มีการเสริมสร้างลักษณะผู้นำให้กับนักศึกษาวิชาทหาร โดยแต่ละชั้นปีจะต้องมีนักศึกษาผู้นำชั้นปีละไม่น้อยกว่า สิบ คน เพิ่มขีดความสามารถทางทหารให้กับนักศึกษาวิชาทหาร โดยมีการฝึกวิชาทหารสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เป็นอย่างน้อย มีการส่งเสริมนักศึกษาวิชาทหารให้มีระเบียบวินัย ปลูกฝังนักศึกษาวิชาทหารให้มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ รู้จักช่วยเหลือสังคม อยู่ในศีลธรรมอันดี นอกจากนี้ยังมีการป้องกันนักศึกษาวิชาทหารให้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข โดยการทำกิจกรรมดนตรีกีฬาอยู่เป็นประจำ สร้างความสามัคคีและความผูกพันให้กับนักศึกษาวิชาทหาร มีระบบอาวุโสน้องเคารพพี่ พี่ดูแลน้องตลอดมาเป็นเวลาช้านาน จนกลายเป็นวัฒนธรรมของกองพัน ในส่วนของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและพัฒนาสิ่งแวดล้อมของกองพันเราก็ได้ทำอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่น มีการทำกิจกรรมเพื่อเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยตลอดมิได้ขาด นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการปกครองแบบประชาธิปไตย และให้นักศึกษาวิชาทหารได้รู้จักดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีการจัดตั้งองค์กรนักศึกษาวิชาทหารอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีหัวหน้านักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามเป็นหัวหน้ากองพัน หัวหน้านักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สองเป็นหัวหน้ากองร้อย และมีหัวหน้านักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งเป็นหัวหน้าหมวด มีกิจกรรมและโครงการต่างๆที่องค์กรนักศึกษาวิชาทหารรับผิดชอบมากกว่า ยี่สิบ โครงการ และสามารถดำเนินกิจกรรมได้จริงตลอดห้วงของการศึกษา และสถานศึกษาให้การยอมรับองค์กรนักศึกษาวิชาทหาร นอกจากนี้ในแต่ละปีก็จะมีกิจกรรมต่างๆในองค์กรนักศึกษาวิชาทหารเพิ่มขึ้นเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่อง ได้มีการจัดแสดงผลงานขององค์กรนักศึกษาวิชาทหารในสถานที่ต่างๆอยู่เป็นประจำ รวมทั้งมีการเผยแพร่ลงในเว็บไซต์ของสถานศึกษา และมีบทความของกองพันเผยแพร่ในวารสารของสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมให้สถานศึกษาอื่นๆ ได้มาศึกษาดูงานและนำไปดำเนินการในสถานศึกษาของตน ผู้บริหารสถานศึกษาได้ให้การสนับสนุนให้มีการจัดตั้งองค์กรรดจิตอาสา เป็นหมู่หมวดกองร้อยและกองพัน รดจิตอาสาโดยผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารมีส่วนร่วมในองค์กร จัดระบบการติดต่อรดจิตอาสา และมีการจัดการระบบควบคุมรดจิตอาสาอย่างเป็นรูปธรรม มีแผนการใช้งานและการจัดกิจกรรมของรดจิตอาสา มีกิจกรรมเทิดทูนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ มีกิจกรรมช่วยเหลือสังคมตามขีดความสามารถอยู่เป็นประจำทุกวัน เช่น รดจิตอาสาจราจรหน้าบริเวณโรงเรียน ทั้งในช่วงเช้าและเย็น ด้านการบรรเทาสาธารณภัยของกองพันวังน้ำเย็นก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการต้านภัยแล้ง โดยการส่งนักศึกษาวิชาทหารไปช่วยขนสารฝนหลวง และโปรยสารฝนหลวงให้กับเจ้าหน้าที่โครงการฝนหลวงเพื่อทำฝนเทียมให้กับพี่น้องเกษตรกรในภาคตะวันออก ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของกองพันวังน้ำเย็น นอกจากนี้ยังได้มีกิจกรรมสร้างการรับรู้และสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ได้มีการจัดตั้งองค์กรรดจิตอาสาอย่างเป็นรูปธรรม มีการจัดกิจกรรมตลอดห้วงการศึกษา มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของสถานศึกษาและชุมชน มีการประชาสัมพันธ์ผลงานของรดจิตอาสาในสื่อทุกแขนงอย่างกว้างขวาง มีการประเมินองค์กรรดจิตอาสา และประเมินความพึงพอใจต่อองค์กรรดจิตอาสา มีแผนการปฏิบัติตามโครงการเข้าคิวชัดเจน นักศึกษาวิชาทหารให้ความสำคัญและปฏิบัติในเรื่องของการเข้าคิว รวมทั้งเป็นตัวอย่างให้กับสังคมในเรื่องของการเข้าคิว มีการรณรงค์เรื่องการเข้าคิว มีการแต่งเพลงและทำมิวสิกวิดีโอเพลงเข้าคิว ซึ่งมีผลตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี นักศึกษาวิชาทหารทุกนายได้สมัครแอปพลิเคชันรักษาดินแดน มีการจัดระบบการใช้และควบคุม ตลอดจนการรายงานชัดเจน มีการใช้แอปพลิเคชันรักษาดินแดนในการเรียนการสอน และในการติดต่อแจ้งข่าวสาร ซึ่งก่อนหน้าที่จะมีแอปพลิเคชันรักษาดินแดน กองพันวังน้ำเย็นได้ใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ในการติดต่อ ตลอดจนการรายงานให้กับหน่วยเหนือ นอกจากนี้ยังได้มีการสร้างเว็บเพจ เฟซบุ๊ก ของกองพันชื่อว่า กองพันนสทวนย เพื่อประชาสัมพันธ์งานของกองพัน และมีกลุ่มปิด ดับเบิลยู เอ็น วาย Army ไว้เพื่อติดต่อสื่อสารภายในกลุ่มของนักศึกษาวิชาทหารกองพันวังน้ำเย็น จากผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานการปฏิบัติสถานศึกษาวิชาทหารโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคม ถือได้ว่าปฏิบัติอย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ ซึ่งในการปฏิบัติดังกล่าว นอกจากจะส่งผลดีให้กับสถานศึกษา ให้มีความเข้มแข็งแล้ว ยังได้สร้างวินัยความสามัคคี และได้เสริมสร้างการเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ ให้กับนักศึกษาวิชาทหารของสถานศึกษาอีกด้วย สมดังชื่อโครงการ ศูนย์ฝึกแข็งขัน สถานศึกษาร่วมใจ มุ่งไปสู่มาตรฐานเดียวกัน